สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุน แล้วก็ ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะก็ วันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะก็คือเปิดรับรุ่น 10 อย่างเป็นทางการเนาะวันนี้วันแรกเนาะก็คือใครสนใจที่จะเข้ามาศึกษาเป็นเข้ามาเรียนเนาะในรุ่น 10ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้เนาะทาง LINE ID ผมเนาะเนื้อหาหลักๆก็ รุ่น 10 ห้องเนื้อหานี่ก็คือเราจะฟังกันได้ตลอดเนาะไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็เราจะมีกลุ่ม LINE support กันเอาไว้สนทนา แล้วก็ผมจะใช้ในการไลฟ์แผนการเทรดเนาะเราจะเริ่มไลฟ์รุ่น 10 กันก็คือเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาเนาะ จนถึงสิ้นสุดวันที่ 30 กันยา ซึ่งไลฟ์จะสิ้นสุดวันที่ 30 กันยา แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือเราจะยังอยู่ในไลน์กลุ่มกันจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนาะโดยประมาณ โดยที่แผนในการเราไลฟ์แผนการเทรดนะเราจะไลฟ์กันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ช่วงเวลาประมาณสัก5โมงกว่าๆเนาะแล้วก็ใครฟังไม่ทันก็คือผมก็จะมีคลิปส่งไปให้ย้อนหลังเข้าไปในไลน์กลุ่มเนาะส่วนวันศุกร์เสาร์ศุกร์วันศุกร์วันอาทิตย์ก็คือจะเป็นแผนทำเป็นคลิปแผนการเทรดให้ สิ่งที่เราจะไลฟ์กันก็คือเราจะไลฟ์แผนในการเทรดทองคำเนาะ แล้วก็SET50 Futures แล้วก็ขอหุ้นหรือคู่เงินวันละ 5 ตัวเนาะโดยประมาณ แล้วก็เนื้อหาหลักๆที่ใครที่อยากจะเข้ามาเรียนเนาะก็จะมีเนื้อหาหลักๆอยู่4เนื้อหาเนาะส่วนมันจะมีเนื้อหาของ Elliott Wave ด้วยแต่ว่าผม ปรับปรุงใหม่เนาะเนื่องจากว่า มัน อะไรอ่ะมันกราฟมันมีรูปแบบอะไรเพิ่มขึ้นมากมายเนาะเดี๋ยวทำเรียบเรียงเนื้อหาแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ในส่วนเนื้อหาหลักๆ ก็จะมีเทคนิคทองคำเนาะเทคนิคทองคำก็จะเป็นในส่วนของหัวขาขึ้นหัวขาลงรอบ Sto รอบ RSI อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็Candlestick จะเป็นเนื้อหาในส่วนของการดูแท่งเทียน แล้วก็แผนแล้วก็ day trade and swing trade ทองคำอย่างเป็นระบบ อันนี้ก็คือเป็นระบบเทรด ของการเทรดทองคำเนาะ เป็นการวางระบบเทรดทองคำแล้วก็ tips and trick for trading อันนี้ก็คือกำลังทำเนื้อหาอยู่เนาะก็เดี๋ยวจะอัปเดตค่อยๆอัปเดตเนื้อหาไปได้เรื่อยๆ ก็ราคาก็คือตามนี้เลยเลือกเอามา เนื้อหาใดเนื้อหาหนึ่งก็ได้เนาะแล้วก็ใครที่อยากได้แพ็คคู่ก็คือเลือก2แพ็ค2ก็คือ 2 เนื้อหาในส่วนนี้ก็คือเนื้อหาก็ราคาประมาณนี้ แล้วก็ส่วนเหมายกแก๊งก็คือเลือกมา 3 เนื้อหาก็ราคาตามนี้เลย ทั้งหมดก็คือจะอยู่ในรุ่นเดียวกันก็คือรุ่น 10 ใครที่เรียนเนื้อหาใดก็ได้เนาะก็คือเราจะอยู่กันในรุ่น 10จนถึงสิ้นเดือนตุลาโดยประมาณเนาะส่วนใครที่ อยากไม่ได้เรียนแต่ว่าอยากจะเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มสำหรับคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็คือสามารถที่จะกดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เนาะนี่กดคลิกลิงก์อย่างแผนตรงนี้เนาะกดคลิกลิงก์
แต่นี่ไงคือ
ตึ๊ก
บางทีเนี่ย
นี่ข้างล่างเนาะก็คือจะมีตรงนี้เราก็กดคลิกลิงก์จากตรงนี้เนาะก็คือมันก็จะวิ่งเข้ามา จะวิ่งเข้ามาในส่วนของการเปิดพอร์ตเนาะ ใส่อะไรฮะใส่อีเมล ใส่รหัสผ่านแล้วก็ตอนนี้มันมีอันนี้คือสำหรับคนที่มีอยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีก็คือ ใส่อีเมล รหัสผ่านก็คือเราก็ gen รหัสผ่านของเราเนาะแล้วก็ มีเพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้แหละตรงรหัสพันธมิตรเนาะก็คือ ของผมก็จะมีรหัสพันธมิตรให้เนาะ ใครที่กรอกข้อมูลอีเมลกรอกรหัสผ่านไปแล้วแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตรงนี้นึงคือถ้า ใส่ตรงนี้เนาะก็คือรหัสพันธมิตรของผมจะเป็น K ใหญ่ T ใหญ่ R ใหญ่ แล้วก็ J ใหญ่ แล้วก็เลข3เนาะ จะวิ่งเข้า IB ของผมเลยเนาะแล้วก็กดติ๊กข้อมูลเข้าไป ใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็รบกวน add ไลน์ผมเนาะก็คือ BAERWANGBANK เนี่ย add ไลน์ผมเข้ามาเนาะแล้วก็ แจ้งว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วแล้วก็อยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะอ่ะประมาณนี้ฮะโอเคครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้กันหน่อยเนาะ วันนี้ วันพฤหัสที่ 2 พฤษภาเนาะก็ เมื่อวานไปดูไอเดีย ตอนนี้เวลา8โมง10 นาทีเนาะเดี๋ยวมาวางไอเดียกันรอบเช้าพอดีเห็นมันขึ้นมาจนถึงใกล้ๆแนวต้านแล้วเนาะก็เดี๋ยววางไอเดียกันก่อน เมื่อวานโอ้โหเมื่อวานสุดตีนมาก เมื่อวานก็คือเราก็ buy กันตั้งแต่ตอนคือมันมีตั้งแต่จุดที่เขา break out ขึ้นมาตรงนี้เนาะเบรก2288 ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ ยิงยิงขึ้นมา ยิงขึ้นค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ขึ้นนะเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนคือไม่ ผมไม่ได้เล่น sell เลยนะเมื่อวานนะก็คือ buy อย่างเดียว จังหวะย่อตรงนี้ตอนย่อยก low ตรงนี้เนี่ยก็คือให้ buy มาเหมือนกันเนาะก็คือมองโซนมองเป็นโซนแนวต้านไปขึ้นเนื่องจากว่าไอ้ time frame ย่อย time frame 15เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้ที่มันลงมาถึงตรงนี้เนี่ย มันมีจุดลงนี่ตรงนี้นะมันมีเป้าลงของเขาคือแถวๆจริงๆมันจะมีเป้าลงแถวๆ2276 2279 โดยประมาณเนาะ มันมีสวิงไหนนี่สวิงนี้ที่เป็น bearish div ตรงนี้เนาะเนี่ยมันมีเป้าลงของชุดนี้อยู่ที่ 2284เพิ่งเห็นสวิงนี้เนาะแล้วก็261.8 พอดีแล้วก็ยิงขึ้นมานี่ตอนนี้เนี่ยมันกำลังตอนนี้เป็นแค่การ rebound นะยังไม่ใช่การอะไรฮะยังไม่ใช่เทรนขาขึ้นในภาพย่อยนะตอนนี้มองแค่เป็นการ rebound เนื่องจากว่าการขึ้นมารอบนี้เนี่ยคือลงมาตรงนี้โหนี่คือลงมาแรงนะของเมื่อวันก่อนที่ ติด sell เอ้ยไม่ใช่ติด buy ของเมื่อวันอังคารเนาะก็แถวแถวโซน2 2 2 2 2 2 3 2 5แถวแถวโซนนี้แหละตอนที่เขาหลุดลงมาตรงนี้เนาะติด buy กลายเป็นว่ากลับมาที่เดิมเฉยเลย <laughs> ดูดิแม่งโหดร้ายกราฟโหดร้ายมาก ตอนนี้คือขึ้นมาจนถึงแนวต้านสำคัญเนาะก็เมื่อวานก็คือเราก็ได้ buy มาเคยมีน่าจะมีหลายๆคนเนาะได้แถวๆสัก 2284 2285 แถวๆโซนนี้ด้วยเนาะแล้วก็ยิงขึ้นมาขาแรกก็คือมองว่าชนยังไงก็แถวๆ2300 2305 ก็จะมีการย่อ 1 เที่ยวของ time frame 15 นาที ที่สำคัญคือใน time frame 15 นาทีนี้เป็นแผนรอบเช้าที่ส่งไปให้เนาะแล้วก็เนี่ยใน time frame 15 นาทีเนี่ยบอกว่ายังไงเดี๋ยวมันจะชนชุดนี้เสร็จเดี๋ยวจะมีการย่อตัวของ time frame 15 นาที ซึ่งพอย่อเสร็จเห็นไหมสัญญาณชัดเจนเลยคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณของ hidden เนาะ hidden bull ยังไงก็มี new high ก็เลยมองว่าให้ buy แถวๆเท่าไหร่รอบเย็นเนาะก็คือ 2229 จนถึง 2297 เนี่ยแถวๆโซนนี้แหละเรา buy แล้วมันมาตอนเย็นเนาะมันมาตอนเย็น ไม่ใช่ตอนเย็นดิมันมาตอนกลางคืน เมื่อวานตอนเย็นก็คือแถวๆตอน5โมงนี่แถวแถวตอน สักช่วง5โมงครึ่งเนาะว่าเดี๋ยวถ้ามีขึ้นมันขึ้นมาถึงแนวต้านแถวๆสัก 2305 2300 ก็ ทยอยปิดทำกำไรขา buy เนาะแล้วก็รอจังหวะย่อยก low หรือว่าใครจะเล่น sell สั้นๆก็ sell ได้เนาะแล้วก็ลงมาถึงแนวรับปึ๊กตรงนี้เนาะ2297 ปึ้งแล้วก็ยิงขึ้นไปเลยอันนี้ข่าวเมื่อคืนเนี่ย มีข่าวเยอะเนาะแล้วก็ ตัวน่าจะประกาศอัตราดอกเบี้ยก็คือน่า จะคงแหละแต่ว่า speech หลังจากนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ฟังเนาะว่า เฟดพูดอะไรไปบ้างเนาะไปดูข่าววันนี้กัน นี่ เนี่ยเมื่อวานเนี่ยตอนตี 1:30เนี่ยไอ FOMC พูดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวค่อยตามข่าวกันดู ใน ข่าวรอบกลางวันไม่มีอะไรเนาะไม่มีข่าววันเมื่อวานวันแรงงานเนาะปิดตลาดปิดกันเยอะวันนี้ ก็กลับมาปกติเนาะแต่ทุกตลาดก็จะกลับมาเปิดนะวันนี้มีทุ่มครึ่งตัว jobless claim เนาะ เมื่อวานมี non farm ของ ADP ด้วยนะแล้วก็มี วันพรุ่งนี้เนี่ยมี Big Match อีกเนี่ยวันพรุ่งนี้มี Big Match วันพรุ่งนี้จีนหยุดนะวันแรงงาน พรุ่งนี้ Big Match ก็คือ non farm payroll เนาะ นี่ non farm payroll การจ้างงานนอกภาคการเกษตร ดูตัวเลขที่ตั้งไว้ดิโอ้โห ตัวเลขเดิมเดี๋ยว300,000 303,000ตัวเลขใหม่นี่204,000โอ้โหดูดิเนี่ยตั้งตัวเลขนี่คือแบบ กะว่าจัดหนักกันเลยทีเดียว วันนี้ข่าวก็ jobless claim ข่าวเดียวเนาะ ไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคากันเลย ไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาจริงๆในภาพใหญ่นะในภาพ day เนี่ย ในภาพ week นี่ในภาพ week กลายเป็นทิ้งไส้ในภาพ day ในภาพ day ในภาพ day ก็คือเริ่มเห็นการ rebound แต่ที่สำคัญคือ การที่มันจะ กลับตัวขึ้น ตอนนี้คือจังหวะมัน oversold เห็นไหมและสัญญาณที่บอกไว้แล้วว่าถ้ามันลงมาเนี่ยแถวๆโซนตรงนี้นี่นี่นี่แถวๆโซนตรงนี้เนี่ยแถวๆสัก228 2279 22 2275แถวๆโซนนั้นน่ะ อาจจะมีการเด้งให้แล้วเมื่อวานก็คือเด้งเด้งให้แถวๆโซนนี้แหละเมื่อวานทำ low ที่ 2281 เนาะแล้วก็ดีด rebound กลับขึ้นมาให้ ที่เห็นเนี่ยเป็นแท่งแดงยาวเนาะเพราะฉะนั้นการที่มันจะเบรกเนี่ยเมื่อวานมี new แตะ new low ใช่ไหมถ้าวันนี้มันมี break high ตรงนี้ขึ้นไปได้เฮ้ยมันมีโอกาสกลับตัวขึ้นระยะสั้นนะระยะสั้นแต่ว่าต้องเบรกอะไรฮะเนี่ยจุด confirm ก็คือต้องเบรกอะไรเอ่ยเนี่ย break high ตรงนี้ขึ้นมาก็คือที่ 2 2 2 3 5 2 ถ้าเบรก2352 ขึ้นไปก็คือกลับตัวขึ้นเลยนะเนี่ยกลับตัวขึ้นเลยนะนั่นก็ อย่างน้อยก็คืออาจจะมีการเด้ง rebound ของ time frame นะฮะของ time frame day ขึ้นไป แล้วระมัดระวังว่ามัน time frame day เนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นนะเห็นไหม time frame day เป็นเทรนขาขึ้นเพราะฉะนั้นการเล่นเล่นย่อ buy อ่ะยังไงผมก็ว่าน่าจะหลุดนะ แล้วก็ สัญญาณที่เห็นคือชุดนี้เนี่ยโอ้โหเป็นเห็น hidden ที่เกิดทั้ง 3 indicators เลย เมื่อวานไล่ภาพใหญ่ให้ดูแล้วนะว่าเราอยู่กันตรงไหน เนี่ยสัญญาณ hidden ที่เกิดทั้ง 3 indicators แบบนี้นี่คือโอ้โห ย่อ buy อ่ะได้เปรียบ ย่อ buy ได้เปรียบเนื่องจากว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยชุดนี้โอ้โห ยิงขึ้นไปได้ต่อเลย ยิงขึ้นไปได้ต่อเลย แล้วก็ใน time frame week ก็คือเป้าหมายในการขึ้นรอบถัดไปเนี่ยอยู่ที่ 2500 โดยประมาณ 2500 แล้วก็ตอนนี้คือไอ้ time frame day เนี่ยก็คือขึ้นมาจนถึงสุดซอยใช่ไหมยิ่งถ้าชุดนี้เนี่ยมีการย่อแล้วก็ยก low ได้นะ ย่อนี่คือย่อยก low อยู่แล้วของ time frame day ใช่ไหมถ้าขึ้นไปจน overbought แล้วก็เบรกตรงนี้ขึ้นไปปั้งเกิดอะไรฮะเนี่ยเกิดเป้าหมายของสวิงของอะไรฮะ cycle ถัดไปทันทีนี่เป้าหมายของ cycle ถัดไปทันทีเนี่ยเป้าหมายก็คืออยู่ที่ประมาณ2524 โดยประมาณ ทองไทยชุดนั้นก็น่าจะไปแตะประมาณสัก 40,000เท่าไหร่42,000 43,000ได้เนาะ นั้นตอนเนี้ย ชุดคลื่นของ time frame อะไรของ time frame day ชุดคลื่นของ time frame day ก็คือเรามองว่าไอ้นี่คือการ 1 2 3ไอ้นี่คือ 4ไอ้นี่คือ 5 extension ถูกไหมไอ้นี่เราอยู่ที่ A B C ไอ้นี่อาจจะเป็นแค่อะไรฮะอาจจะเป็นแค่ขา A ก็ได้อาจจะเป็นแค่ขา A แล้วถ้าขึ้นมาจน overbought ไม่ผ่าน high ชุดนี้จะเป็นขา B ปึ้งแล้วก็อาจจะลง C แล้วก็อะไรฮะจบ cycle ชุดนี้แล้วก็เตรียมตัวอะไรเอ่ยเตรียมตัวเล่นกับรอบใหม่ปึ้งเนี่ย target ถัดไปก็คืออยู่ที่ 2,500 โดยประมาณ ตอนนี้คือเราอยู่หน้า A เนี่ยถามว่า A ของ time frame day ชุดนี้ correction ชุดนี้จบหรือยังก็ต้องมาดูใน cycle ย่อยถูกไหมใน time frame อะไรฮะ time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมง โอ้โหเมื่อวาน4 ชั่วโมงเนี่ยลงมาแตะเลยฮะแตะเส้นม่วงพอดีเลยโอ้โหแตะเส้นม่วงแต่ว่าตอนนี้คือขึ้นไปชนเลยฮะชนแนวต้านแถวเส้นน้ำเงินแถวเส้นน้ำเงินเนาะใน time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยสัญญาณคิดว่านะสัญญาณคิดว่าน่าจะขึ้นไปจน อะไรฮะ เราเห็นอะไรเอ่ยตรงนี้นี่เราเห็นอะไรเอ่ยตรงนี้เราเห็นอะไรเอ่ยตรงนี้เราเห็นสัญญาณของ bearish divergence เพราะฉะนั้นการขึ้นไปต่อรอบนี้เนี่ยมองว่าจะขึ้นไปจน H4 เนี่ย overbought แล้วถ้า H4 overbought มันจะเป็นการเคลียร์ bullish divergence ตรงนี้ แล้วถ้ามัน overbought แล้วไม่ผ่าน high ของ swing ตรงนี้เนี่ยไม่ผ่าน high ของ swing ตรงนี้ ยังคงเป็นการเด้งเพื่อ ลงต่อ ยังเป็นการเด้งเพื่อลงต่อเพื่อไปหา target ของ4ชั่วโมงชุดนี้นี่4ชั่วโมงชุดนี้เป้าหมายของเขาอยู่ตรงไหนนี่เป้าหมายของเขาอยู่ตรงนี้ นี่เป้าหมายของเขาอยู่ตรงนี้2267โดยประมาณ2267โดยประมาณ อ่ะก็ต้องลุ้นกันแล้วก็ตรงเนี้ยสิ่งที่นี่เราเห็นตรงนี้นี่ตรงนี้เนาะเราเห็นสัญญาณของอะไรฮะของ bearish di เช่นเดียวกันเห็นไหมแล้วก็หลุดอะไรเอ่ยหลุดเพราะฉะนั้นเกิดเป้าลง เป้าลงลงเท่าไหร่นี่ก็ลงนี้นี่ นี่ ตอนนี้นี่เห็นไหมลงไปจนถึงหลุด 200% เห็นไหมหลุด 200% ตรงนี้เนาะ เป้าหมายถัดไปคือ นี่เลย range จะอยู่ตรงนี้2255ถึง2267เพราะฉะนั้น เลยมองถึงการเล่นเด้ง sell ตอนนี้คือเด้ง sell ได้เปรียบนะ เด้ง sell ได้เปรียบโอเค ก็ถ้าเป็นตามชุดคลื่นก็คือ ไอ้ที่ลงมาเนี่ยไอ้ที่ลงมาเนี่ยก็คือมองลงเป็นขา A B C เนาะก็คืออาจจะอันนี้อาจจะเป็นแค่ A อันนี้เป็น อันนี้เป็น A น้อยไอ้ทั้งหมดเนี้ยไอ้ทั้งหมดเนี้ยก็คือขา A มองว่าเป็นขา A นะแล้วก็ไอ้เนี้ยเป็นอาจจะเป็นแค่ A น้อยไอ้เนี้ย B น้อยแล้วเพื่อลงนะฮะเพื่อลง C น้อยประมาณนี้และไอ้ชุดนี้เนี่ย อาจจะเป็นอะไรฮะอาจจะเป็นการลงมาเป็น1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้เนาะโอ้โห นี่ถ้าเป็น5เนี่ยเราเบรกตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะแสดงว่ามันจบแล้วนะแล้วก็เต็มตัว rebound ขึ้นเป็นขา B ของ day เนาะ ในส่วนของ time frame 1ชั่วโมงในส่วนของ time frame 1ชั่วโมง เราเห็นอะไรเอ่ยชัดๆเลยชัดเจนเลยคืออะไรฮะเราเห็นรอบ RSI เห็นไหม RSI overbought RSI overbought ฟึบลงมาจน RSI oversold แต่ชุดเนี้ยคือ RSI oversold มันยังยก low แล้วเห็นอะไรเอ่ยเห็นขึ้นมาจน RSI overbought นี่คือรอบ cycle ใหญ่เห็นไหม รอบสวิงรอบใหญ่เนี่ย จนอะไรฮะจนเล่นจน RSI oversold นี่คือหลุด low วันก่อนเนี่ยมองว่าไอ้ชุดของเมื่อวันอังคารอ่ะมองว่ามันลงมาจน RSI oversold แล้วแต่ มันยังยก low ไงมันไม่หลุดตรงนี้แต่กลายเป็นว่าชุดนี้มันหลุดเห็นไหมหลุดเล่นตรงนี้ปุ๊บเมื่อคืนเล่นเป็นรอบใหญ่อีกก็คือเล่นจน RSI overbought เห็นไหม ไม่ผ่าน high เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยเราหาจังหวะเด้ง sell เพราะมันจะลงมาจน oversold หนึ่งเที่ยวนั่นแหละนี่แหละกรอบมันง่ายๆเลยวิธีการเพราะฉะนั้นใน เราก็ต้องเช็คว่าไอหัวขาลงของชุดนี้ใกล้ๆที่สุดตรงนี้เนี่ยเอาหัวขาลงเอาเป้าหมายการลงของ time frame 1 hour ตรงนี้ก่อนเนี่ยเป้านี่คือชุดที่มันฟอร์มกรอบได้ เป้าหมายในการลงของ 1 hour คือนั่นแหละที่ผมทำเส้นประไว้เห็นไหม2278โดยประมาณ 2278โดยประมาณ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเรามองถึงการเล่นเด้ง sell แล้วก็หลุดตรงนี้นี่หลุดตรงนี้ เนี่ยเป้าหมายอยู่ที่ 2276 นี่แหละ กรอบแนวรับจะอยู่ข้างล่าง แต่วิธีการคิดนะ วิธีการคิดนะ วิธีการคิดเราก็ต้องมาดูจากสวิงข้างล่างตรงนี้เนี่ยว่าไอ้ที่ขึ้นไปตรงนี้เนี่ยมันขึ้นไปจนถึงแนวต้านแถวๆโซนไหนแล้วอ่ะลองวัดแนวนี้ก่อนชุดที่มันสวิงตัวตรงนี้ลงมาเนาะ นี่ ชุดนี้สวิงชุดนี้ลงมาขึ้น มันจะมี target ก็คือแนวต้านอยู่แถวๆโซนนี้แหละหัว PP ซ้าย 2325 คิดว่าน่าจะขึ้นมาแตะแถวๆ2327 2328 นะ แถวๆ2327 2328 แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการย่อหนึ่งเที่ยว ย่อหนึ่งเที่ยวถ้าเป็นการย่อยก low ยังไงก็ขึ้นต่อนะ ยังไงก็ขึ้นต่ออาจจะเป็นการจบตรงนี้ได้เลยก็ได้ประมาณนั้นเนาะอ่ะไปดู เดี๋ยวขอดูเช็คกรอบตรงนี้นิดนึง นี่เห็นไหมโอ้โหลงมาถึง <coughs> โอ้โหเมื่อคืนเตะบอลแม่งยาวเลย โหดมาก หัวเข่าก็ไม่ค่อยดีนี่อ่ะเนี่ยแถวๆโซนนี้โอเค แถวๆโซน2325นั่นแหละแนวต้าน ไปดู15นาที อ่ะ15นาทีสิ่งที่เราเห็นคือสัญญาณของ divergence เห็นไหม นี่อันนี้คือ overbought นี่หลุดตรงนี้ลงมาแล้วก็อะไรฮะ จริงมันมีเนี่ยมันเป็นสัญญาณของ divergence นี่สัญญาณของ divergence เนาะ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้จริงๆเป็นของสวิงนี้แต่เรานับรวมเป็นสวิงนี้เนาะ นั้นแนวต้านนี่ แล้วก็ชุดของการฟอร์มกรอบคือตรงไหนคือตรงนี้นี่ low อยู่นี่นะ low อยู่นี่นะ15นาทีคือตรงนี้นี่ฟึดฟึดนี่เห็นไหม oversold hidden เนาะปึ้งแล้วก็อะไรฮะ break out วัดของชุดนี้กับชุดนี้ขึ้นไปนั่นแหละแล้วก็หาแนวต้านจริงๆจะบอกว่า2325นั่นแหละโอ้โห sell ได้แล้ว นี่ แนวต้านนี่ชุดนี้ แนวต้านชุดนี้คือเท่าไหร่ 2330.75 ขอเป็นตัวเลข exactly นะ ขอเป็นตัวเลข exactly ให้นี่ high ตรงนี้คือ 2293 2293.21 นี่ low ตรงนี้คือ 2281.68เนี่ยเป้าหมายคือ 2330.52 ผมใส่เป็น 2350.55 นะ รอบเช้าอาจจะนิ่งนองแหละแล้วก็ ตรงนี้ต้องมาเช็คตรงนี้ก่อนว่า สวิงของ 15 นาทีชุดนี้เนี่ยมัน ย่อตื้นหรือย่อลึกเนี่ยถ้าย่อ อ้าวย่อมาที่ 50% แบบแม่งพอดีเป๊ะเลย 2296อ่ะเป็นการย่อเลยฮะเป็นการย่อลึกนะ แล้วก็ กางชุดนี้ขึ้นไป นี่ทำเป็นสีดำเนาะ High คือ 2 2310.47 2310.47 Low คือ 2295.82 2295.82 นี่ ตอนนี้คือ22อ๋อตอนนี้อยู่ในโซนตรงนี้เนาะโอ้โหนู่นเลย23 2334ผมขยับกรอบแล้วกันคิดว่าตรงเนี้ย15 นาทีน่าจะยังยกโลนะเดี๋ยวขอดู5 นาทีนิดนึง เนี่ย5 นาทีน่าจะยังยกโลแหละ ผมใช้2334กับ2329วันนี้ทำตอนเมื่อวานทำไฮนี้อ๋อมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเมื่อวานตอนที่เขายิงเขียวขึ้นมาเห็นไหม ตรงนี้นะ ตอนที่เขายิงเขียวขึ้นมาแท่งนี้เนี่ย แท่งเนี่ยแท่งนี้เห็นไหมเป็น mother bar แล้วก็เบรกตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ย่อแหมไม่หลุดแท่ง mother bar ก็กลับตัวขึ้นเนาะพอกลับตัวขึ้นเสร็จตรงนี้เนี่ยมันจะมีโซนเนี่ย1 2 3ตรงนี้ไอเนี่ยอันนี้คือฐานของแท่งเขียวยาวตรงนี้แล้วลงมาจนถึงครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวยาวชุดนี้แล้วก็ยิงขึ้นไปเนาะเป็นแท่งอะไรฮะเป็นแท่งเขียวยาวเช่นเดียวกันแล้วก็เกิดการ correction ชุดนี้เนี่ยก็ย่อมาที่ครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวยาวเป็นหัว PP ซ้ายเห็นไหมแล้วตอนนี้ก็คือค่อยๆขยับขยับขยับขึ้นไปสิ่งที่เห็นตอนนี้คืออะไรฮะ hidden เนี่ยเกิดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เกิด hidden ทั้งอะไรฮะทั้ง3 indicators เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยมองว่าถ้าหลุดตรงนี้ลงมานะหรือไอ้เนี่ยหลุดเอาแค่หลุดตรงนี้ลงมานะ ลงได้ถึงเท่าไหร่ลงได้ถึง2278 2276เลยนะนั่นแหละคือแนวสำคัญเพราะนั้นวันนี้แถวแถวโซนนี้ผมใช้เป็น2แนวต้านก็คือตรงนี้แล้วกันเป็นไส้บนตรงนี้เนาะ232 2325.50 2.55 ตรงเนี้ย เดี๋ยวขึ้นมาต่อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตกรถเดี๋ยวมันจะขึ้นมาต่อแล้วเผลอๆมันจะขึ้นไปถึง2330ด้วยซ้ำหรือไกลๆเลยก็คือที่2334โดยประมาณของ time frame 15 นาทีซึ่งเป็นแนวต้านแข็งเลยนะตรงนั้นเป็นแนวต้านแข็งเลยแล้วมองดูซ้ายมือนะ เราจะเห็นเลยฮะนี่ เราจะเห็นแนว volume เอาจากชุดที่มันทิ้งตัวหลุดลงมาตรงนี้ นี่แนว volume เนี่ยอยู่แถวๆ2333นั้นยังไงโซนเนี้ยชนปั้งยังไงก็ร่วงนะยังไงก็ร่วงก็เลย ไปรอ sell แถวๆโซนนี้แล้วกันขยับขึ้นไปหน่อยแล้วกันขยับขึ้นไปหน่อย นี่ ขยับแนวต้านขึ้นไปหน่อยเป็น เอาใกล้ๆหัว PP ซ้ายนี่2333ไหม2332.55แล้วกัน .50 แล้วกันนี่ 2332.50อันนี้ก็เป็น 2327.5.50นี่เป็นแนวต้านส่วนแนว stop กรณีเราเล่น sell เนาะเราเล่น sell เนาะก็อย่างน้อยต้อง10เหรียญนะช่วงนี้นะเพราะว่า RR มัน risk reward มันต้องระดับนี้เพราะว่าวันหนึ่งมันวิ่งกันโอ้โหระดับ 30-40 เหรียญต่อวันช่วงนี้เนาะ ก็ต้องวาง risk ที่มากกว่า10มากกว่า10แล้วก็ reward ก็ต้องมากกว่า 1.5 ต่อ 2 1.5 ถึง 2 เนาะก็คือ1ต่อ 1.5 1 ต่อ 2 อะไรโดยประมาณ ตรงนี้เราใช้ ใช้เป็น 2 3ตรงนี้แล้วกันเนาะ2383ไอ้2343นี่2343ส่วนแนวรับตอนนี้โอ้โหต้องเห็นการหลุดอะไรเห็นการหลุดตรงนี้นี่เห็นการหลุดตรงนี้ถ้าหลุดตรงนี้นั่นแหละมันถึงจะลงหัวมันเป็นหัว PP เนาะ มันเป็นหัว PP เนี่ยหลุด2309ซึ่งโอ้โหเยอะนะอีกตั้งไกลอ่ะอีกตั้งไกลอ่ะ เพราะฉะนั้นเผลอๆมันอาจจะต้องเนี่ยชุดนี้นะมันจะต้องแย่ลงอย่างนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็อะไรฮะเนี่ยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวชุดนี้ นี่จุดหมุนเอาเป็นจุดหมุนแล้วกัน2 2 2 2 3 1 4ครึ่งหนึ่ง ของแท่งนี้นะ 50% 2314.74 2314.5แล้วกันนี่ ครึ่งหนึ่งโดยประมาณ หลุดตรงนี้ลงมา <laughs> มองลงไปไหนมองลงไปที่ฐานนี่ มองลงไปที่ฐานของอะไรฮะของแท่งเขียว ตรงนี้เลยนี่ที่ฐานก็คือ2295นี่ เนื่องจากว่าเรายังไม่เห็นเลยฮะเรายังไม่เห็นสัญญาณของ bullish ใดจากข้างล่างเนาะก็เลยมองว่ายังไม่ขึ้นหรอกเนี่ยก็คือ เอาแถวหัว PP ซ้ายตรงนี้แล้วกันเนาะ2297.5นี่2297.5เป็นแนวรับวันนี้เนาะ
2292.5 โอ้ไหลลงเรื่อยๆเลย ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวแถวๆโซนตรงนี้เนี่ยเราก็เด้ง sell เอาแล้วกันเนาะ นี่ประมาณนี้ หลุดตรงนี้ หน้าอะไรฮะหน้า ตรงนี้ถามว่าเล่น buy ได้ไหม buy ได้นะนี่ buy ได้ 2281.68อ่ะนี่โอเคได้แผนละแผนรอบเช้าวันนี้ อ่ะสรุป เดี๋ยวผม label ตัวอักษรแป๊บนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวสรุปให้ สรุปแผนเช้าวันนี้เนาะก็ คิดว่าวันนี้น่าจะ sideway อยู่แถวๆโซนนี้แหละช่วงรอบเช้าเนาะอาจจะไปเล่นกันช่วงเย็นเลยก็ รอบเช้าคือถ้ามันสามารถที่จะขึ้นมาแถวๆโซนนี้แตะเส้นม่วงแถวๆโซนนี้เนาะแถวๆ22 23 27 23 32มันมีโซนหัวอะไรมันมีโซนของแนว volume เนาะอยู่แถวๆโซน2333เพราะนั้นไอโซนนั้นแหละคิดว่าน่าจะมีอะไรเป็นอะไรที่มีนัยยะเนาะอาจจะวิ่งขึ้นไปเคลียร์ปุ๊บชนปั้งแล้วก็อะไรฮะทิ้งตัวลงมาจุดหมุนของราคาตอนนี้คือมองที่ตรงนี้ไว้ก่อนนะที่ 2314.5 โดยประมาณแล้วก็ยังไงคือการขึ้นมาจน overbought ของ time frame 1ชั่วโมงชุดนี้ยังไงเราจะต้องเจอการลงย่อ oversold 1เที่ยวเนาะหลุดจนหมุนตรงนี้ลงมามองลงมาอย่างน้อยแถวๆโซนตรงนี้ก่อนแล้วก็เช็คสัญญาณของ oversold ตอนนี้คือสัญญาณ hidden ตรงนี้เกิดแล้วเรียบร้อยตรงนี้เนาะแล้วก็ถ้าเด้งขึ้นมาไม่ผ่าน high ของสวิงนี้ปึ้งก็ทิ้งตัวลงต่อได้ กรอบรอบเช้าใช้แผนนี้ไปก่อน ก็เล่นเด้ง sell เด้ง sell ตอนนี้เนาะเด้ง sell โอเคฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแผนรอบเย็นมีอะไรเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งโอเคครับสวัสดีครับ